สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมิงก็จะมาพูดเรื่องแฟรนไชส์นะคะ โดยที่หมิงเนี่ยจะลงรายละเอียดที่หลายๆคนเนี่ยสอบถามเข้ามานะคะแฟรนไชส์ของเราเนี่ยคือถ้าใครสนใจแฟรนไชส์เราสามารถ inbox ได้แจ้งชื่อร้าน ที่ตั้งร้านนะคะ แล้วก็ถ่ายสถานที่จริงมาใน inbox นะคะ พร้อมกับชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่นะคะ ถ้าคนไหนเนี่ยผ่านการคัดเลือกที่ทางเราได้วิเคราะห์ทำเลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้ รับการติดต่อกลับไปในทาง inbox นะคะ ในเบื้องต้นก็จะมีประมาณเท่านี้ก่อน ส่วนเรื่องรายละเอียดอื่นๆเนี่ย เราก็จะมาลงรายละเอียดกันอีกทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช้สองอย่างช่วยกัน สวัสดีพบกันอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ไม่รู้ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะผมรู้สึก Facebook ผมโดนกวนตลอดเลย ไม่รู้ว่าอาจจะ เล่นอะไรแรงไปแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรมาต่อมาต่อนะมาต่อ เดี๋ยวขอเชิญ ตากล้องมาอีกหนึ่งรอบ
เริ่มคั่วกาแฟนะคะ
อันนี้เราจะไปคั่วกาแฟกันแล้วนะครับวันนี้คือกาแฟนางฟ้าที่เราพูดถึงนะครับเราใช้กาแฟจากเคนยา
ปล่อยเม็ด ค่ะ
อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบนั่งเหลือนิดนึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะ เราจะปล่อยเมล็ดกาแฟ คือตอนนี้เมล็ดกาแฟที่เคนยาเราถือเป็นเมล็ดกาแฟที่คุณภาพดีที่สุด ในโลกณเวลานี้นะครับเราพยายามที่จะทำแต่เราสู้ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งดินดินของเรายังสู้ไม่ได้สองสายพันธุ์สายพันธุ์เราแต่ก็เราก็ทำไม่ได้ใกล้เคียงนะอนาคตหน้าผมกำลังจะนำเข้าดินจากเคนยามาปลูก เพราะเรามี
ไม่
เจ็ดสิบเก้า ร้อยแปดสิบโอเคทำยิงลุย ทำยิงไม่มีแรงแล้วว่าเมื่อคืนไปทำอะไรมา ได้ข่าวว่าคาราโอเกะกันทั้งคืนเลยใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังทำกาแฟนางฟ้า เบาๆหน่อยหมิงเพราะว่า
ยังไปอยู่ใกล้ๆ
ตอนนี้ทุน เฮียลงทุนไปเยอะแล้วตอนนี้ต้องต้องเอาทุนทุนคืนแล้วนะ นี่นะลูกสาวนะใครจะจีบต้องระวังนิดนึงนะ จีบมั่วไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ยลูกสาวคนโต เอาไปใช้งานก่อนจะทำให้ใจแตก ว่าที่ ซี อี โอ ในอนาคตข้างหน้า แล้วเฮียจะ โชว์เสื้อก่อนนี่ดูครับ อันนี้คือ สิ่งแรกที่เรากำลังทำอยู่ อันนี้เราระวังเราคั่วเรามาอันนี้กันดีไหม
ค่ะระหว่างคั่วค่ะ
เพราะตอนนี้ใช้เวลาเนี่ยเราได้ยินเสียงเป๊ะๆเรารีบมาลุยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
หลังจากที่มีการ ระเบิดครั้งแรกใช่ไหม เขาเรียกนะเสียงเป๊ะๆแคลกครั้งแรกเออ แล้วต้องปั้นปั้นอาหมิงไว้เป็นมือมือขวาแต่เฮียถนัดมือซ้าย เดี๋ยวอาหมิงวันนี้ มันมีคนสงสัยถามมาเรื่อยๆว่า ไอ้กาแฟเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ตัวแรกที่เราทำมันนี่คือมาร์ค เก้าจุดหนึ่ง ก่อน เก้ามาร์ค เก้าจุดหนึ่ง แล้วก็ เราก็คิดว่าตัวนี้เราดีสุดแล้ว นะ แต่ท้ายสุดนี้มาร์คก็หน้าแตกเพราะโดนอาจารย์สอนมวยแล้วอาจารย์แพรนะ เราก็เลยมีกาแฟนางฟ้า ในตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่มีความหอมเหมือนดอกไม้ป่า เพราะเราใช้เมล็ดกาแฟที่อาจารย์ประมูลได้จาก เคนยามาเป็นโครงการที่ช่วยเหลือสุภาพสตรี แล้วเรามามาเป็นกาแฟที่ผลิตเป็นกาแฟนางฟ้าซึ่งให้รสชาติ แตกต่างจากมาร์ค เก้าจุดหนึ่ง มาร์ค เก้าจุดหนึ่ง ตอนนี้คือเป็นตัวที่ดีที่สุดที่เราทำอยู่ นะครับหลังจากนั้นเราก็ทำตัวที่ดีกว่าอีกดีขึ้นไปอีกนะครับ เพราะบอกแล้วว่าถ้าเกิดเราจะเป็นโรงงานผลิตรถยนต์เนี่ยเราต้องผลิตโรลส์รอยซ์ก่อนนะครับ อ่าหรือผลิตลอมโบกินี่ก่อนแล้วค่อยลงมาเป็นพอชแล้วค่อยมาเป็นโตต้านะ กลิ่นนี่มันยังซอยหอม ทีนี้ไอ้ความที่กาแฟนางฟ้าเนี่ยมันมีความ สุขุมนุ่มลึกแต่ว่าเจ้าของบริษัทนี้ มันบุคลิกมันไม่เหมาะกับนางฟ้าเท่าไหร่ นะครับเป็นบุคลิกที่เป็นซาตานมากเลยนะคือเป็นความเป็นปีศาจมันมากกว่าความเป็นนางฟ้า เราก็เลยมีตัวหนึ่งเป็นกาแฟ ปีศาจหรือกาแฟซาตานเลยแล้วแต่จะเรียกว่า devil นะ devil coffee จะใช้คำว่าซาตาน coffee ก็ เดี๋ยวใช้เป็น devil เดี๋ยวมันดู soft ๆหน่อยจะจะเหมือน Red Devil แฟนแมนยูนะครับก็จะอาจจะชอบแต่แฟนลิเวอร์พูลอาจจะไม่ค่อยชอบกินกาแฟตัวนี้และที่สองตัวนี้นะครับถ้าใครได้ลองชิมจะเห็นว่า ผู้ชายนะผมเดานะน่าจะชอบตัวนี้มากกว่าเพราะมีความเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่น ที่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะ อาจารย์แพรบอกเดินผ่านกลิ่นแล้วได้กลิ่นตัวคุณมาร์ค <laughs> ก็เลยเอามาเป็น มาเป็นกลิ่นกาแฟที่เป็นสารตั้งต้นเลยนะมันจะมีความสุขุมนุ่ม แล้วก็หนักมากนะรสชาติจะหนักละ ส่วนตัวนี้จะแบบกินแล้วจะชิลๆนะนางฟ้าเหมือนเหมือนจะเป็นชากาแฟมากกว่าจะมีความหอม ของดอกไม้จริงๆนะครับมีความเป็นเบอร์รี่ ของดอกไม้ป่าอะไรแล้วแต่นะครับอันนี้ เอาไงดีล่ะ วันนี้เราเกิด ส่วนผสมนะครับ กาแฟปีศาจ เรามาปรุงกับกาแฟนางฟ้าเกิดมาเป็นกาแฟ
เดวา
เดวาคอฟฟี่นะครับ ซึ่งจะมีบุคลิกที่เป็นวัยรุ่นมากเลยนะกาแฟตัวนี้จะมีความเป็นวัยรุ่นอยู่ในนี้ นี่ผมลองชิมแล้ววันนี้มีแก้สถานีชงอะไรดี
ชงกาแฟนางฟ้าเลย
ชงกาแฟนางฟ้านะ
ค่ะ
เพราะว่ากาแฟนางฟ้านี่มันดื่มบ่อยได้ แล้วจะให้ดูว่าอาหมิงก็สาธิตแล้วว่าการชงอย่างที่ถูกต้องทำไง อย่าให้อาหมิงดีกว่าเพราะว่า อามาร์กนี่ไม่ได้เรื่องครับอาหมิงก็หมิงชงสาธิต ตอน bloom เนี่ย
กาแฟ
ค่ะเดี๋ยวไป
พยายามให้เห็นว่ามัน bloom
ฮะ
อันนี้เป็นกาแฟนางฟ้านะคะ ใครที่ได้รับไป ก็ทำการฉีกซอง ฉีกซองได้
มีคนบอกว่าอยากฟังอาหมิงพูดภาษาเหนือ พูดเป็นภาษาเหนือเลยนะคะ
ได้ค่ะ อู้อู้เมืองได้เจ้า
เออ
ฉีกซอง
เออพอดีผมกำลังกำลังผมกำลังไลฟ์สดอยู่นะ
ก็มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องต้มน้ำรอไว้เนาะ อุณหภูมิที่เหมาะสมคือเก้าสิบสองถึงเก้าสิบสี่
ครับครับ
องศา แล้วมันก็จะใช้ง่าย คือมันมีแขนสองข้างนี้ เราก็ฉีก ฉีกตามรอยฟ้ามันเลย
อาหมิงพูดภาษาเหนือนะคะ
โอเคไม่มีปัญหา
แล้วก็เอาแขน
มาร์กก็มีลูกไปทั่วแล้ว
เกี่ยว <laughs> เกี่ยวไว้แล้วก็ ไปเอา มา
อุณหภูมิเท่าไหร่ต้องบอกเลยย้ำมาก
อุณหภูมิอุณหภูมิเท่าใดเจ้า
อุณหภูมิ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสี่ องศานะคะ
เจ้า
ค่ะ แล้วก็อันดับแรกในการดริปก็คือเหยาะไปหน่อย
เยาะเลยนะเยาะเลยอ่ะเยาะไม่ได้
เหยาะ
ให้มัน ให้มัน กาแฟมันเขาเรียกว่าบูม
ให้มันเป็นหยัง
<laughs> ให้ให้มัน ให้มันบูมขึ้นมานะคะ
เห็นที่ตากล้องเดี๋ยวคนเมาอยู่ให้เห็นนิ่งๆหน่อย
เสร็จแล้วเราก็เท วนๆ
ตากล้องอยู่นิ่งๆดิอย่าให้กล้องมันสายดิ
โอเค โอเค
อยู่นิ่งๆเดี๋ยวคนมันหายหมด
ค่ะค่ะ
โอ้โหกลิ่น อ่ากลิ่นมันลอยมา วันนี้ เป็นวันที่ผมดื่มกาแฟเยอะมากเลยในเช้านี้ ตรงนี้ไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวตัวหนึ่งเนี่ย ที่อยากจะได้ ไอ้ตัวที่ชงตรงเนี้ย
ค่ะ
เพราะจะให้เห็นว่ามันบลูมขึ้นมายังไงนะเพราะตอนที่ทำอยู่ที่บ้านมัน
อืม
ทำเองไงไม่มีผู้ช่วยไม่มีตากล้องมันมองไม่เห็นว่ากาแฟที่มันบลูมันเป็นยังไง
เวลาที่ใช้ก็จะประมาณ สี่ นาทีนะคะ ในการดริปกาแฟ เป็นเวลาที่เหมาะสม
เราจะได้กินนี่พอดีเป็นลมเลย
ต้องตื่นเช้า
เมื่อตอนเช้าใช่ไหม
นิดนึง
น้ำประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีใช่ป่ะ
อ่าอันนี้แล้วแต่ค่ะถ้าสมมติแก้วหนึ่งเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ
แล้วแต่
สิบห้า กรัมถึง สิบแปด กรัมต่อหนึ่งแก้ว แก้ว แก้วมักเนี่ย
อืม แก้เราไม่ใส่เขาไม่เห็นไงว่าต้องใส่น้ำประมาณเท่าไหร่แล้วแต่นะมากน้อยแล้วแต่ความชอบใครชอบเข้มชอบข้น
ใช่ ใช่แล้วแต่ความชอบ
ก็ว่ากันไปนะ
พอแล้ว
อ่ะพอนางฟ้า
อืม
ตัวนี้ที่อยากทำมากเลยในนี่เรื่องตัวบูมเนี่ยเวลาทำเนี่ยต้องล้าง ต้องล้างแล้วใช้ตัวใช้ตัวเดวิลเดี๋ยวตัวเดวิลเดี๋ยว
ค่ะ
มีไหม
มี
อยู่ตรงนี้นี่
นี่ค่ะ
เดวิลก็ได้เอาคิวปิดก็ได้ เอาวันนี้มา เพราะว่าตรงนี้คือพอหลังจากนี้แล้วผมจะ ผมจะเริ่มซีเรียสจริงจังมากขึ้นนะครับในการที่เราจะต้อง เอ่อในการในการที่จะทำ coffee พิทบูล Coffee นี้ให้มัน นะครับเหมือนธุรกิจไม่ไม่ใช่ล้อเล่นเพราะหลายๆคนเนี่ยเริ่มมองว่าผมทำอะไรเล่นๆไปตลอดจริงไม่ได้เล่นหรอกนะแต่ไม่อยากให้บรรยากาศมันเครียดนะครับ แต่ว่าพอทำถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
ไปบดเลยค่ะ หนูเอาตัวเนี้ยบดเลย
มือนิ่งๆตากล้องมือนิ่งๆเลยมือมือนิ่งๆหน่อยมือนิ่งๆหน่อยมือนิ่งๆหน่อยเพราะว่าคนดูเนี่ยเขาจะ
แป๊บนึง อ๋อค่ะค่ะค่ะ ไม่ อ๋อไม่เขาบอกว่าให้ถ่ายแต่หมิงเขาไม่ให้ถ่ายพี่เนี่ย
ลา
ค่ะเขาบอกเขาไม่อยากเห็นหน้าพี่
พวกนี้
ค่ะค่ะใช่ค่ะ เขาบอกว่าไม่ต้องไม่เขาบอกว่าตากล้องอ่ะให้ซูมไปที่หมิงคนเดียวค่ะ เขาบอกเขาไม่อยากเห็นเฮียแล้ว
โอเคไปก็ได้วะ เรากำลังคั่วเรากำลังบดกันสดๆเลยนะครับ ตอนนี้บดมาดิฟเนี่ยมันจะบดหยาบหน่อย แล้ว โอ้ยอยากเอาหน้าซุกนี่เหรอ เนี่ยไอ้พวกที่ดมกาวนะมาดมมันนี่แบบ หอมมากนะวันนี้ผมไปเดิน survey ในตลาดกาแฟนะครับก็ไปกด ไปดมกาแฟมาหลายห้างเลยวันนี้ อันนี้คือ
มีแต่คนบอกว่าอยากฟังหมิงพูดภาษาเหนือเขาบอกไม่เอาภาษากลาง
อ่าจัดจัดไปแล้วกันจัดไปจัดไป ใช่สิผมมันเก่าแล้วนี่ เนาะเลยนะ
<laughs> ใช่เป็นคน
เหาะค่ะ
<laughs> อุณหภูมิน้ำมันได้อยู่ไหมเนี่ยลูก
ได้เจ้า อันนี้อุณหภูมิต้องต้องล้างกระดาษกรองก่อน
เอาหมายเพื่ออะไรไม่ไม่
เพื่อ
แล้วทำไมต้องล้างตัวอะคะ
เพราะว่ามันจะมีกลิ่นของกระดาษนะคะ เพราะว่าเวลาเราดริปกาแฟไปกลิ่นกระดาษมันจะลงไปที่กาแฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องล้างกระดาษก่อน เพื่อที่จะ มาให้มีกลิ่นค่ะ แล้วก็ใส่ผงกาแฟ
ประมาณสามสิบ กรัม ในการดิฟ ใส่หมดเลย
มีคนบอกเอาภาษายองด้วยนะ
ไอ้พวกนี้รู้มากนะยองเยิงอยู่นะระยองป่ะระยองฮิระยองฮิจันทบุรีได้บอเออ ระยองฮิสั้นจันฮิยาวตราดไม่มีฮิจริงป่ะ รู้จักป่ะคนเหนือด้วยป่ะเวลาพูดจบ
เอากลับ
เหาะเหาะตรงกลาง ให้มันบูมก่อน
มันกำลังบูม
มันกำลังบูมอยู่นี่ก็ดูนี่กำลังบูมขึ้นมานะครับเห็นไหมเห็นไหม นี่มันจะบูมขึ้นมาอ่าดูใกล้ นะครับ ต้องหยอดอีกหน่อยป่ะ
พอบูมแล้วก็
เราจะเริ่มแบบ วนกาแฟนะครับกาแฟจะอร่อยไม่อร่อยดูตรงนี้หน่อยครับดูว่ามันมีฟองพองบูมขึ้นมานะครับบูมขึ้นมานะครับ นั้นอุณหภูมินี่จำเป็นมากอันนี้ยังไม่แคก คือช่วงแรกที่เราเหยาะน้ำไปเนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นให้มันเนี่ยนะมันจะต้องแบบ ไม่ต้องเยอะนะนิดเดียวก่อนแล้วมันตรงกลางนะครับแล้วมันจะค่อยฟูขึ้นมาฟูฟ่องขึ้นมานะบวมขึ้นมานะครับอืดขึ้นมาแต่ว่าง่ายนะภาษาภาษาไทยนะบอกบลูมในคนไม่รู้จักคืออะไรคือ มันก็จะบวมอืดขึ้นมา อ่าอันนี้เป็นการกระตุ้นแล้วเราก็หยอดน้ำลงไป แต่พี่ชอบนะเหยาะไปเล็กน้อยตอนแรกเนี่ย
เนาะ มันมันคือการ ย่อ
<laughs> มันคือการเนี่ย
มันคือการย่อจริงๆ
ไม่ค่อยได้ยิน